กุ๊กพี่มีน้องชายคนหนึ่งนะหน้าตาดีแต่นิสัยไม่ค่อยดีสนใจไหม
ไม่ละค่ะ ชั่วโมงนี้ขอนิสัยดีๆหน้าตาไม่เกี่ยงค่ะ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
พี่หนึ่งจะพูดถึงพี่หนุ่มมาก่อนเนี่ยนะคะคิดว่าเป็นโจ๊กตลกตลกว่าน้องชายหน้าตาดีแต่นิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเจอครั้งแรกเนี่ยพูดจริงๆก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเรามาทำงานตามปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครั้งแรกก็มีตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงเราก็ไม่เคยเจอแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรพิเศษไปกว่านั้นครับ
ตีสนิทศิษย์เส้าหลินชัดๆ
ต้นเริ่มเรื่องทั้งหมดของชีวิตคู่ของเราเนี่ยมาจากรูปรูปนี้
รูปนั้นเนี่ยเป็นรูปที่เราถ่ายกันตั้งแต่ตอนที่พี่หนุ่มพาไปดูสยามโอเชียนเวิลด์เขาก็จะต้องมีถ่ายรูปเป็นที่ระลึกพี่หนุ่มก็ชวนกุ๊กถ่าย
ก็เป็นรูปถ่ายที่สำหรับผมมีความสำคัญมากนะครับ
ที่เราถ่ายเนี่ยมันมี2อันก็คืออยู่ที่กุ๊กอันหนึ่งที่เขาอันหนึ่งแต่ว่ารูปที่ถ่ายรูปนั้นกับพี่หนุ่มเนี่ยเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีค่ะ คิดว่าที่พี่หนุ่มเลือกให้ปากกาเนี่ยคงจะเป็นเพราะว่าความที่พี่หนุ่มเป็นคนที่เก็บรายละเอียดดีมาก
จริงๆผมดูรายการคุณกุ๊กมาตลอดผมก็เห็นว่าเขาเนี่ยใช้ปากกาทุกครั้งที่เขาเขียนที่เขาใช้ทำงานเขาจะได้นึกถึงผม
ถ้าคุณดูสังเกตจริงๆเนี่ยจะเห็นในมือกุ๊กถือปากกาอยู่ในมือตลอด
ตั้งใจว่าอยากจะให้เขานึกถึงว่าเขามีผมเสมอ
วันที่ให้เสร็จเนี่ยกุ๊กก็ยังแซวเล่นๆว่าแบบปากกานี้เติมหมึกฟรีตลอดชีวิตหรือเปล่า
ปากกาด้ามนี้หมึกเติมฟรีตลอดชีวิตครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't Hesitate
ตอนนั้นคือผ่านหลายๆอย่างมาละก็นึกในใจว่าจะขอเขาแต่งงาน
no more, no more. It
เราไปวันที่ 11 ทีนี้ 11 12 เนี่ยผมไม่กล้าขอก็ตั้งใจว่า
cannot wait.
13 เมษายนเนี่ยมันเป็นวันสงกรานต์ยังไงไม่ลืมแน่ขอมันสักวันสงกรานต์นี่แหละก่อนจะถึงที่ 13 ไปเราก็เกิดอาการเกรงต้องใช้คำว่าเกรงมากๆแทบจะไม่ได้คุยกับกุ๊กเลย
ตอนที่เราไปอยู่ที่มาลดีฟเนี่ยเราก็เกิดคำถามในใจในช่วง2วันแรกว่า
Open up your
จริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่กุ๊กคิดรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของพี่หนุ่ม
กุ๊กเองเขารู้สึกได้นะผมว่าเขารู้สึกได้
ก็พยายามมีความสุขกับบรรยากาศของเกาะ
People dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, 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 loved,
พี่หนุ่ม
loved. So
พี่หนุ่ม
won't hesitate no more.
ผมก็มีจดโพยเข้าไปใบหนึ่งกะว่าเนี่ยจะท่องโพยแล้วก็ไปขอแต่งงานให้มันเป็นเหมือนหนังฝรั่งเลย
To complicate our time is short.
พอจะท่องปุ๊บเอาเข้าจริงๆจำไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว ก็เลยขยำโพยทิ้งว่าไม่เอาละมั่วเลยนาทีนี้เดินเข้าไปแล้วก็ ไปตายเอาดาบหน้า กุ๊กกูจะดูแลพี่ไปตลอดชีวิตได้ไหมคะ
ได้สิพี่หนุ่มอะทั้งขี้งอนขี้โกรธขี้น้อยใจขี้หึงขี้ระแวงแล้วก็ขี้งกด้วยทำไมเขาจะดูแลไม่ได้ล่ะ
เขาเป็นทุกอย่างที่รักพูดทั้งหมดเลยแหละ กุ๊กแต่งงานกับเขานะ
แต่ว่าพี่หนุ่มต้องรักเขาเป็นคนเดียวตลอดชีวิตได้ไหมล่ะ
ได้สิครับ
คือพี่หนุ่มเนี่ยคบมานานๆแล้วก็จะรู้ว่าหน้าเขายิ้มของเขาตาเขาหรือว่าท่าทางเขาเนี่ยโกหกไม่ได้เลยพี่หนุ่มเป็นคนที่คิดอะไรอยู่ในใจแล้วมันสะท้อนออกมาข้างนอกหมดหลังจากที่ขอเนี่ย ความรู้สึกเหินห่างหรือว่าความรู้สึกที่เราไม่แน่ใจแล้วว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เราสนิทจริงๆหรือเปล่าหรือว่าคนที่เข้ากับกันได้กับเราจริงๆหรือเปล่าเนี่ย มันก็เปลี่ยนไปก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ มีความรู้สึกว่าโอเคเราเข้าใจแล้วว่า2วันที่ผ่านมาเขาเป็นอะไรค่ะ
กุ๊กตอนนี้เราก็เป็นคู่หมั้นกันแล้วนะ
ค่ะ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 คุณครูมัน